มาออกแล้ว ขนาดนี้ มณีนพเก้าเป็นตัวนำ สุภาวดีที่สอง ดวงสุทธิรักษ์ที่สามเสียนซันที่สี่ ก็ไม่รู้สินะที่ห้า ที่โค้งไป สามเสียนซันเป็นตัวนำ สุภาวดีที่สอง ก็ไม่รู้สินะที่สาม โดยสุทธิรักษ์ที่สามก็ไม่รู้สินะที่สี่มณีนพเก้าที่ห้าต่อไปเป็นเพชรวดี ที่โค้งไปสองออกทางตรง เสียงชันเป็นตัวนำ ก็ไม่รู้สินะที่สอง มณีนพเก้าเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้มณีนพเก้าเป็นตัวนำก็ไม่รู้สินะที่สอง ขณะนี้มณีนพเก้าเป็นตัวนำก็ไม่รู้สินะที่สอง มาออกแล้ว ขนาดนี้ มณีนพเก้าเป็นตัวนำ สุภาวดีที่สอง ดวงสุทธิรักษ์ที่สาม เสียนซันที่สี่ ก็ไม่รู้สินะที่ห้า ที่โค้งไป สามเสียนซันเป็นตัวนำ สุภาวดีที่สอง ก็ไม่รู้สินะที่สาม โดยสุทธิรักษ์ที่สามก็ไม่รู้สินะที่สี่มณีนพเก้าที่ห้าต่อไปเป็นเพชรวดี ที่โค้งไปสองออกทางตรง เสียงชันเป็นตัวนำ ก็ไม่รู้สินะที่สอง มณีนพเก้าเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้มณีนพเก้าเป็นตัวนำก็ไม่รู้สินะที่สอง ขณะนี้มณีนพเก้าเป็นตัวนำก็ไม่รู้สินะที่สอง